สวัสดีครับ พบกันเช้านี้นะครับผมนะครับ ก็อยู่ที่สวนหลังบ้านนะครับ มาดูต้นผักหวานนะครับ โดนน้ำฝนนะครับ แล้วก็ได้กินอาหารอย่างสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเราเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ มาใส่นะครับ อันนี้ก็แทงยอดออกมานะครับ เริ่มแทงยอดออกมา ตอนนี้บำรุงใบไว้นะครับ เอาไว้ให้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะได้กิ่งแตกออกขยายออกใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเวลาทำยอดนั้นก็จะได้ยอดดีขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้ออกโดยธรรมชาตินะครับ เริ่มแทงยอดออกมานะครับ ลำต้นก็อุดมสมบูรณ์นะครับ มาดูทางด้านปุ๋ยที่เราให้ไว้นะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอก ใบเขียวเข้มเลยทีเดียวนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่เริ่มแทงยอดขึ้นมานะครับ ถ้าเราจะเก็บไปกินก็ได้เลยเนาะ อันนี้แทงยอดขึ้นมานะครับ ยอดกำลังงามเลยนะครับ ข้างบนก็เยอะนะครับ แทงยอดขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกเยอะแล้วนะครับ นี่ครับ หน้าฝนนะครับ ตอนนี้ก็ใบก็เขียว เขียวเข้มเลยทีเดียวนะครับ สำหรับต้นพี่เลี้ยงนั้นผมยังไม่ได้ตัดนะครับ ผมไม่ได้ตัดนะครับ ผมก็ปล่อยไปเลยนะครับ ต้นพี่เลี้ยงนะครับ ปลูกเท่าๆกันนะครับ แต่การเจริญเติบโตนั้นนะครับ ต้นผักหวานก็จะเจริญเติบโตสูงขึ้นกว่านู่นนะครับ นี่แหละครับ ชอบปุ๋ยนะครับ ชอบปุ๋ยคอกนะครับ ไม่ได้ใส่เคมีนะครับ ยอดสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็ผลพลอยได้นะครับ ต้นมะนาวต้นนี้ก็เริ่มแทงยอดเหมือนกันนะครับ ได้กินน้ำกินปุ๋ยนะครับ โดนน้ำฝนนะครับ ก็สภาพพื้นที่ก็ประมาณนี้ครับ ใบไม้นะครับ ที่ผมเอามา ทำเป็น คลุมโคนไว้นะครับ เพื่อจะให้ เป็นปุ๋ยนะครับ นี่ครับ จะให้ย่อยโดยธรรมชาตินะครับ ถ้ามี หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ น้ำหมักก็มาราดด้วยนะครับ มันก็จะย่อยสลายของมันไปเองนะครับ ใบก็จะเขียวเข้มประมาณนี้นะครับ เขียวเข้มมากเลยนะครับ ผักหวานป่าครับ